สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง ทุปะถูปัง บุพพคันถัง ครูอาจาริยคุณัง อะหังปูเชมิ โอมอิมัสสมิง พระประโคนทัพ พระมุนีเทวา หิตาตุมเห ปริภุญชันตุ ปณิธานัง กะโรติ สะทะนังกะโรติ โมนาสังสิ สังฆสังมิ สิโมนาสัง อิมัง ทุปะถูปัง บุพพคันถัง ครูอาจาริยคุณัง อะหังปูเชมิ โอมอิมัสสมิง พระประโคนทัพ พระมุนีเทวา หิตาตุมเห ปริภุญชันตุ ปณิธานัง กะโรติ สะทะนัง กะโรติ โมนาสังสิ สังฆสังมิ สิโมนาสัง อิมัง ทุปะถูปัง บุพพคันถัง ครูอาจาริยคุณัง อะหังปูเชมิ โอม อิมัสสมิง พระประโคนทัพ พระมุนีเทวา หิตาตุมเห ปะริภุญชันตุ ปณิธานัง กะโรติ สะทะนัง กะโรติ โมนาสังสิ สังฆะสังมิ สิโมนาสัง อิมัง ทุปะถูปัง บุพพะคันถัง ครูอาจาริยคุณัง อหังปูเชมิ โอมอิมัสมิง พระประโคนทัพ พระมุนีเทวา หิตาตุมเห ปะริภุญชันตุ ปณิธานัง กะโรติ สะทะนัง กะโรติ โมนาสังสิ สังฆะสังมิ สิโมนาสัง อิมัง ทุปะถูปัง บุพพะคันถัง ครูอาจาริยคุณัง อหังปูเชมิ โอม อิมัสมิง พระประโคนทัพ พระมุนีเทวา หิตาตุมเห ปะริภุญชันตุ ปณิธานัง กะโรติ สะทะนัง กะโรติ โมนาสังสิ สังฆะสังมิ สิโมนาสัง ขอซึ่งพระบรมครูปู่ฤาษีร้อยแปด จงมาประสิทธิแก่ลูกหลาน อวยซึ่งพระพรชัยอันประเสริฐ ที่ล้ำเลิศกว่าผู้ใดหนา ขอให้มั่งมีในยามหลับ ขอให้มั่งคั่งในยามตื่น ถามหาโชคลาภ โชคลาภก็มา ถามหาเงินทอง เงินทองก็มา ธุรกิจการงานร้อยแปด ขอให้สำเร็จทุกประการแหลขอให้ทุกท่านหมด